Just get your feel the music gonna take this.
โอเคโยไฮสวัสดีสวัสดีทุกท่านอยู่กับฉันอยู่พัด JackieMan Channel เช่นเคยแล้วกันในกลับมากับคลิป reaction เนาะเราจะกลับมา reaction ของเพลงของ Kamsing Family เนาะก็คือ บทเพลงที่มีชื่อว่าเรื่องที่เธอไม่หลอกเนาะของกับเป็นการนั้นเป็น new version เนาะเอามาฮ้องใหม่ของอัน เบสกับโบ๊ทเนาะ Kamsing Family มาอ่าน description กันนิดนึงก็ลงมาได้สิฮอดอ่าบ่แม่นชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็สามหมื่นสองพันวิวเนาะเรื่องที่เธอไม่หลอกเนาะ Best Boss คำสิงเนาะแต่ก็มีเนื้อเพลงมามีแต่ซ้ำนี้แหละโบสแต่งท่อนแรปเองเลยปรบมืออ้าวแม่ละมีท่อนแรปนะวะอ่าบัดนี้ลองลองฟังเบิ่งแล้วจากคลิปที่เราได้ก็ให้ยอดวิวพุ่งปิดพุ่งปิดเลยถ้ามีเสียงรบกวนยังก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะลุยแคปคลิป reaction อีกเทิร์นดีกว่า three two one let's get it man มันเป็นอ่ะดนตรีสดเนาะ
คำพูดสวยงาม
ให้มีเอฟเฟกต์
ได้ฟังแล้วเคลิ้มกับเรื่องเดิมๆที่คนพูดไม่เบื่อพูดแล้วไม่ทำจะทำให้เป็นประจำตั้งแต่คบกัน
ก็ขึ้นต้นมาโดยอ่ะ เบสก่อนเนาะ เสียงสูงได้เพลงนี้ บ่ง่าย
จะไม่มีใครจะมีแค่ฉันคอยพูดทุกวันได้แต่ให้ความหวังอันนี้จังไม่จริง
แท้ๆก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะที่ฮ้องกับอัน
เรื่องนี้คือเธอเก่งเกิ
โตโน่
นงานประจำที่ทำก็คือหาคำแก้ตัวเชื่อว่าแค่นี้เธอก็เหนื่อยแล้วแค่เรื่องเดียวที่คนอย่างเธอไม่หลอกคือเรื่องที่ไม่เคยออกจากปากของเธอก็แทบไม่อยากเชื่อเลยยังมีหนึ่งคนที่เคยไว้ใจและเชื่อเธอ
แค่เรื่องเดียวที่ทำยังเธอไม่หลอก จากปากของเธอ มีเบสกีตาร์กลองแล้วก็ เปียโน
หมดหัวใจและเรื่องเดียวที่คนอย่างเธอไม่เปลี่ยนคือเรื่องที่เธอไม่เคยจริงจังให้ใครอย่ากลับมาอีกได้ไหมฉันขอให้ตัดใจไม่ใช่ไม่รักแต่พูดได้ไหม
จงจังให้ใคร เกะกะ ไม่อยาก
ไม่อยากเจอ
จะ มาแล้ว
การที่เธอทำดีมาโดยตลอด
ว้าว
ก็กลับเป็นฉันเองที่โดนเธอหลอก ตอนที่เธอชอบ ตอนที่เธอกอดฉันก็เลยรู้สึกว่ามันปลอมตลอด
หล่อแห้งด้วยเนี่ย
ฉันแค่อยากบอกรักนี้ให้ฟัง ก็จะเป็นเธอที่ทำให้รักพัง ตอนอยู่กับเธอบอกเลยว่า not fun พอตอนสุดท้ายเราสองคนก็แยกกันอ่ะเล่นกับความรู้สึกแบบนี้ได้ไง
ฝนตก
พอตอนหลังๆรู้แล้วไม่มีใจทำฉันร้องไห้ทำเสียน้ำตา
อ่านี่ก็ บ่
เห็นเธอแบบนี้ฉันเลยแค่ไปเธอไม่มีใครให้ฉันคิดยังไง
บ่แม่นบ่แม่นง่ายเด้ แรป ไม่ธรรมดา
พอตอนสุดท้ายฉันก็แทบจะเสียดายฉันเป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชายคำที่อยากบอกก็คือ say goodbye
งานประจำที่ทำก็คือหาคำแก้ตัวฉันว่าแค่นี้เธอก็เหนื่อยแล้ว
บทหอเพลงบ่เนี่ย หรือว่ามาแรปอย่างเดียว
แค่เรื่องเดียวที่คนอย่างเธอไม่หลอกคือเรื่องที่ไม่เคยออกจากปากของเธอ
โว้ เสียงหนุ่ม จากปากของเธอแต่เธอไม่ได้เชื่อเลย
ก็แทบไม่อยากเชื่อเลยยังมีหนึ่งคนที่เคยไว้ใจและเชื่อเธอหมดหัวใจ
เสียงฝนสิเข้าบ่เนี่ย ช่วงนี้ฝนตก
และเรื่องเดียวที่คนอย่างเธอไม่เปลี่ยนคือเรื่องที่เธอไม่เคยจริงจังให้ใครอย่ากลับมาอีกได้ไหม
บอโตแล้วครับตอนนี้
ฉันขอให้ตัดใจ
ไม่ใช่ไม่รักแต่ว่า
ไม่ใช่ไม่รักแต่พูดได้ไหม ไม่อยากจะ ฉันเสียเวลามากไปแล้วไม่เหลือหัวใจให้ฟังคำเธอ ขอโทษที่พูดตรงตรงแค่เรื่องเดียวที่คนอย่างเธอไม่หลอกคือเรื่องที่ไม่เคยออกจากปากของเธอก็แทบไม่อยากเชื่อเลยยังมีหนึ่งคนที่เคยไว้ใจและเชื่อเธอ หมดหัวใจ
แต่ต้องเรื่องที่ฉันยังช้าไม่บอกอยากคือเรื่องที่เธอไม่เอ่ยจริงใจให้ใคร
และเรื่องเดียวที่คนอย่างเธอไม่เปลี่ยนคือเรื่องที่เธอไม่เคยจริงจังให้ใครอย่ากลับมาอีกได้
อย่ากลับมาอีกได้ไหม
ฉันคอยจะไป
ฉันขอให้ตัดใจ
ไม่ใช่ไม่รักแต่พูดได้ไหม
แต่พูดได้ไหม ไม่อยากจะ
ไม่อยากจะ
การที่เธอทำดีมาโดยตลอดก็กับฉันเองที่โดนเธอหลอก
ยังบ่จบ
ตอนที่เธอชอบ ตอนที่เธอกอด ฉันก็เลยรู้สึกว่ามันปลอมตลอด ฉันแค่อยากบอกรักนี้ให้ฟัง ก็ดันเป็นเธอที่ทำให้รักพังตอนอยู่กับเธอบอกเลยว่า
ปลอมตลอด
not fun พอตอนสุดท้ายเราสองคนก็แยกกัน
ร้องไห้แบบ โอเคก็จบลงไปนะกับบทเพลงที่มีชื่อว่าเรื่องที่เธอไม่หลอกนะ Best บทคำสิง Family นะ ครอบครัวคำสิง กับพอไอ้เช่นเคยแล้วก็มีท่อนแรปกันมานำในเรื่องนี้อาจจะขึ้นบนนี้ให้เบิ่งเนาะท่อนแรป ของบทเนาะ คนติดตามก็ ห้าจุด ห้าล้านกว่าเพราะอยู่แล้วเนาะก็มีทั้งท่อนแรปของบทเข้ามาเสริมแล้วก็มีหอน้ำเซียนหนุ่มแล้วนี่ ตัวใหญ่ละสูง สูงยาวเขาดี เป็นอ่ะนักเตะแม่นบ่ เห็นอยู่ติดตามอยู่ตลอดเนาะช่องนี้ก็คือติดตามอยู่ตลอดอยู่แล้วช่องยูทูบเบอร์บ่มีพลาดว่าต่อไปก็มีเพลงใหม่ๆอย่างก็สิมา reaction ให้เบิ่งอีกเนาะโอเคสิพยายามเฮ็ดให้หลากหลายกว่านี้ก็มีแต่ส่ำนี้แล้วทุกคนมื้อนี้ไปมาคลิปนี้ก็ได้ที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปเนาะโอเคสำหรับต้องกล่าวคำว่าสบายดีอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อเพื่อจะเป็นการแจ้งเตือนอย่างว่องไวรวดเร็วทันใจ SEEYOU ไปเฮาก็ไปรวดเร็วคือกันเดี๋ยว